สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วจารย์เรย์บอลเต็งกับบอลเต็งวันตัวเน้นๆ วันนี้จารย์เรให้ความสนใจคู่ซาซูโอโลพบกับเอซีมิลานในฟุตบอลกันโซอิตาลีคู่นี้ซัดกันเวลาห้าทุ่มครึ่ง เวลากำลังง่วงเลยครับใครง่วงก็นอนไปครับกดตามจารย์เรไว้แล้วตื่นมาถอนตังเหมือนเดิม ใครยังไม่มีเว็บเล่นหรือสนใจเว็บทางเลือกเปิดใจกดลิงก์ใต้คอมเมนต์สำหรับคอบอลคอมวยสายสล็อตบาคาร่าหวยหุ้นไก่ชนและหลากหลายกีฬาให้เลือกเล่น ทั้งราคาสดและราคาล่วงหน้า จารย์เรมีมาแนะนำฝากถอนไวยี่สิบสี่ชั่วโมงรับประกันความมั่นคงจารย์เรก็เล่นเว็บนี้ทุกวันได้บ้างเสียบ้าง อยากเล่นเวลาไหนก็เล่นได้อยู่ที่ไหนก็เล่นได้ด้วยรูปแบบหน้าเว็บที่เข้าใจง่าย เข้าเล่นได้ไม่สะดุดอีกทั้งยังมีทีมงานคอยดูแลยี่สิบสี่ชั่วโมงไม่ทอดทิ้งลูกค้าเอาละครับอย่างที่บอกต้นคลิปตื่นมารอถอนตัง อยากถอนตังให้กดไปเอซีมิลานต่อหนึ่งลูกแชมป์เก่าฟอร์มดีแบบนี้ไม่ตามไม่ได้แล้วมาเยือนสนามนี้เมื่อไหร่สามแต้มตลอด สนามนี้สนามชอบของพวกเขาเลยก็ว่าได้ซาสซูโอโลเจ้าถิ่น ฟอร์มผีเข้าผีออกเกมรับก็รั่วเหมือนน้ำเกมรุกก็ฝืด จารย์เรเชื่อว่า ยู เอ ซี มิลานมีตังใช้พรุ่งนี้ครับ หนึ่งลูกมาแน่นอนรอกินเต็มลูกสอง มีมากกดมากมีน้อยกดน้อยก่อนจากกันวันนี้อย่าลืมใต้คอมเมนต์เปิดใจลองดูสักครั้งเว็บดีๆการเงินมั่นคง มีทีมงานคอยดูแลยี่สิบสี่ชั่วโมงอย่าลืมกันนะครับวันนี้ เอซี มิลานมีตังใช้